ก่อนอื่นดึงขั้วของแตงโมออกก่อน จากนั้นก็เสียบตะเกียบยาวๆลงไปที่ขั้วของแตงโม จะต้องเสียบให้ตะเกียบลงไปตรงกลางของลูกแตงโมให้ทะลุนะคะ ถ้าตะเกียบสั้นก็ให้ใช้ตะเกียบสองอันมาต่อกันก็ได้ค่ะ ทีนี้ดึงตะเกียบออกแล้วเสียบด้ามช้อนลงไปในรูนั้นแทน จากนั้นก็จับส่วนช้อนแล้วดึงลงเพื่อให้ปลายช้อนช่วยผ่าแตงโม แค่ดึงช้อนให้รอบลูกแตงโมเท่านั้น คุณก็จะสามารถผ่าแตงโมได้โดยไม่ต้องใช้มีดอีกต่อไป
ง่ายมากครับ
ผิวหน้าของแตงโมที่ถูกผ่าออกมา ก็จะไม่ต่างกับการใช้มีดผ่าเลย
การเสียบตะเกียบลงไปบนด้านบนของแตงโมเนี่ยจะทำให้ด้านข้างแตงโมบวมออก เหมือนกับเวลาที่เรากดด้านบนของลูกบอลยางนะคะ ทำให้ด้านข้างได้รับแรงตึงเครียด และเมื่อเสียบช้อนลงไป ช้อนจะทำหน้าที่เหมือนคันโยกทำให้สามารถผ่าแตงโมออกจากกันได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ